Then it's your chance to be ruthless.
สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 27 ในบทที่ 3 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วหลินต้งของเราก็กำลังช่วยเจ้าแห่งตราประทับเทวลิขิต
My past is
รัตติการ
I won't
รัตติการไม่ใช่รัตติการสิ
I use them
ต้องเป็นหายนะนะ
to my best.
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ก็คือเกราะแตกไปแล้วนะกำลังเจอกับพวกยี่มัว ไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
Will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out.
บทที่ 3 สมรภูมิเลือด รอยแตกกระจายบนประการแสงสีเหลืองในท้องฟ้าเสียงแตกแผ่วเบาทำให้ก่อวูฮุยนิ่งเงียบเม็ดเหงื่อเย็นหยดลงมาจากหน้าผากของผู้คนนับไม่ถ้วนหลินต้งยืนนิ่งสายตาเย็นชาเมื่อมองไปที่ประการแสงที่กำลังจะแตกจากนั้นเขาก็สูดลมหายใจลึกสุดปอดพลางสะบัดแขนเสื้อลำแสงยิงไปข้างหน้ากลายเป็นตำหนักแสงลอยอยู่ในอากาศนี่ก็คือโถงฟ้าพิศวงนั่นเอง โถงฟ้าพิศวงส่งเสียงกระหึ่มเมื่อปรากฏขึ้นอาวุธล้ำฟ้าบินออกมาคลุมไปทั่วท้องฟ้าจากนั้นก็พุ่งไปหาจอมยุทธทรงพลังนับไม่ถ้วนบนเกาะอาวุธล้ำฟ้าเหล่านี้ถูกปกคลุมด้วยชั้นบางของแสงสีขาวน้ำนมอ่อนโยนซึ่งเป็นพลังของหินสืบทอดซึ่งสามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงเมื่อฟาดฟันกับพวกยี่มัวได้ ทุกคนถ้าเราสามารถผ่านพ้นภัยในครั้งนี้ได้อาวุธล้ำฟ้าเหล่านี้ข้าจะมอบเป็นของขวัญให้ ดวงตาของหลินต้งกวาดไปทั่วทั้งเกาะเสียงของเขาชัดเจนมากเฮ้ เสียงโห่ร้องสะเทือนแผ่นดินระเบิดขึ้นในเกาะทันทีหลังจากคำพูดนั้นดังขึ้นสายตาจอมยุทธนับไม่ถ้วนถูกแผดเผาด้วยความตื่นเต้นพวกเขาคว้าอาวุธล้ำฟ้าที่พุ่งเข้ามาหาความร้อนแรงในดวงตาราวกับจะละลายวัตถุเหล่านี้ได้อาวุธล้ำฟ้าเหล่านี้อาจไม่ได้มีค่าในสายตาของหลินต้งแต่เป็นสมบัติที่แท้จริงสำหรับเราจอมยุทธเหล่านี้พูดแบบปกติการได้รับอาวุธประเภทนี้มาสักชิ้นหนึ่งอาจเป็นเรื่องยากแม้จะจ่ายเงินออกไปทุกวิถีทางแต่หลินต้งกลับมอบจำนวนอาวุธมากขนาดนี้ให้พวกเขาได้ เราจะปกป้องเกาะบูฮุยจนลมหายใจสุดท้ายความมั่นใจเพิ่มขึ้นเต็มหัวใจของเราจอมยุทธเมื่อพวกเขาถืออาวุธล้ำฟ้าในมือแววตากระตือรือร้นของพวกเขาจ้องมองไปที่หลินต้งขณะที่เสียงร้องดังก้องราวกับคลื่นสาดหลินต้งพยักหน้าขณะที่มองดูขวัญกำลังใจที่พุ่งสูงขึ้นจากนั้นก็มองไปที่อิงฮวนฮวนและกล่าวว่า ข้าจะหยุดเจ้าตัวหัวหน้าเอาไว้ส่วนเจ้าและชิงทานช่วยกันสกัดกั้นพวกยี่โมที่แข็งแกร่งคนอื่นๆนะ แม้ว่าเขาจะทราบว่าอิงฮวนฮวนแข็งแกร่งขึ้นมากแต่ก็เป็นการดีที่จะใช้พลังดังกล่าวให้น้อยที่สุดอิงฮวนฮวนพยักหน้าเบาๆนางเข้าใจถึงความคิดของหลินต้งจึงไม่ได้ส่งเสียงคัดค้านใดๆปราการบางเบาบนท้องฟ้าสั่นสะเทือนรุนแรงขณะที่จอมยุทธนับไม่ถ้วนลอยตัวอยู่บนอากาศคลื่นหยวนแข็งแกร่งทะลักออกมาจากร่าง ความกลัวที่เคยปรากฏในสายตาค่อยๆหายไปเมื่อสัมผัสกับความสงบของหลินต้งมองเห็นประกายแสงเดือดพล่านในสายตาพวกเขาถูกบังคับให้ต้องหนีมายังที่นี่เหมือนหมาจนตรอกโดยพวกยี่มัวยามนี้ความโกรธในใจได้มาถึงจุดระเบิดแล้วว่าประการแสงสั่นไหวเร็วรี่มารอยแตกมาถึงขีดสุดเมื่อรอยแตกเส้นสุดท้ายบรรจบกันแนวป้องกันสุดท้ายก็ถล่มลงไอปีศาจก้อนมหึมาพวยพุ่งในทันทีทั้งสถานที่จมลงสู่ความมืดไอปีศาจชั่วร้ายที่อบอวลอยู่นอกเกาะมานานเผยให้เห็นความดุร้ายที่แท้จริงเสียงกรีดร้องจากยี่มัวนับไม่ถ้วนกวาดเข้ามาข้างหน้าราวกับฝูงตั๊กแตนบุกภายในเมฆปีศาจจากนั้นก็พุ่งเข้ามาหาที่เกาะหูหุยท่าทางของหลินต้งนิ่งเฉยขณะเฝ้าดูการจู่โจมที่บดบังแสงอาทิตย์นั้นเขากำมือสายฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนก็ฟาดลงไปบนก้อนเมฆปีศาจอย่างไร้ความปราณีปังปัง เสียงฟ้าร้องดังก้องทุกคนเห็นยี่มัวนับไม่ถ้วนร้องโหยหวนด้วยความทรมานร่างดำไม่เกรียนปล่อยควันดำออกมาร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าอย่างต่อเนื่อง ลุยเลยทุกคนปลุกใจตัวเองเมื่อเห็นหลินต้งปลดปล่อยพลังอันยิ่งใหญ่จากนั้นเสียงคำรามสั่นสะเทือนแผ่นดินก็ดังขึ้นจากนั้นคลื่นหยวนก็พวยพุ่งอย่างบ้าคลั่งราวกับมหาสมุทรโจมตีเข้าใส่พวกยี่มัวที่อยู่ด้านหน้าคลืดทั้งสองฝ่ายปะทะกันคลื่นหยวนและคลื่นปีศาจกระจายออกไม่มีการอุ่นเครื่องใดๆทั้งสองฝ่ายเข้าสู่การสังหารอย่างบ้าคลั่งแขนขาถูกตัดขาดบินว่อนไปทุกทิศทางขณะที่การพุ่งโจมตีของพวกยี่มัวระเบิดเป็นคาดอากาศในทันทีจากการพรั่งพรูของคลื่นหยวนโชคดีที่เกาะแห่งนี้มีปราณป้องกันเป็นอย่างดีทำให้คลื่นหยวนยี่มัวนั้นหยุดอยู่นอกเกาะไม่สามารถโจมตีเข้ามาได้ลินต้งเฝ้ามองการต่อสู้ยิบตาก็สูดลมหายใจเข้าลึกจากนั้นก็เบนสายตาไปยังส่วนลึกของเมฆปีศาจที่ตรงนั้นมีการพล่านของไอปีศาจน่ากลัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอิงควนหัวและชิงทานทะยานมาที่เบื้องหลังหลินต้งมองเข้าไปในส่วนลึกเมื่อเทียบกับยี่มัวธรรมดาร่างที่กำลังจะปรากฏตัวเป็นอะไรที่จัดการได้ยากยิ่งเมฆปีศาจปั่นป่วนเมื่อการโจมตีของยี่มัวช้าลงเล็กน้อยโดยไม่ทราบสาเหตุจากนั้นทุกคนก็เห็นไอปีศาจน่ากลัวรวมตัวกันเป็นกระแสน้ำวนในอากาศเหนือเกาะคลื่นพลังหมุนคว้างเหมือนกับมิติถูกฉีกขาดออกจากกันเสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังก้องมาจากน้ำวนปีศาจขณะที่ร่างสีดำกลุ่มหนึ่งย่างกรายออกมาจากที่ไกลท้ายที่สุดพวกเขาค่อยๆก้าวออกมาจากกระแสน้ำวนนั้น ทุกคนรู้สึกถึงคลื่นหยวนในโลกประทุขึ้นราวกับว่าถูกกระตุ้นจากบางสิ่งเมื่อบุคคลเหล่านี้ปรากฏตัว เฮ้ หลินตงแกอยู่ไปทุกที่เลยนะปีศาจทั้งหกยืนอยู่บนเมฆปีศาจคนหน้าสุดมองลงมายังหลินต้งซึ่งอยู่บนท้องฟ้าเหนือเกาะในลักษณะมืดมนและหนาวเหน็บเสียงหัวเราะไม่แยแสกระจายอย่างช้าๆดวงตาหลินต้งจ้องเขม็งรูปร่างหน้าตาของผู้นำที่คุ้นเคยเป็นอย่างยิ่งนั้นเขาก็คือองค์ชายเจ็ดที่เคยปะทะกับหลินต้งตอนอยู่ในดินแดนตงเฉียนนั่นเอง เฮ้ยยิ่งเป็นศัตรูกันก็ยิ่งชอบเจอกันบ่อยเนาะหลินต้งมององค์ชายเจ็ดและยิ้มบางก่อนหน้าเขาตกอยู่สภาพที่น่าสังเวชตอนปะทะกับองค์ชายเจ็ดแม้ว่าเขาจะใช้ศาสตร์สื่อเทวะเข้าช่วยในการโจมตีแต่นับว่า เป็นการโชคดีที่ราชันอัศนีมาทันเวลาบีบให้องค์ชายเจ็ดต้องล่าถอยไม่คิดเลยว่าคนที่มาจัดการกับราชันหายนะในครั้งนี้จะเป็นผู้ชายคนนี้อีกครั้ง ดวงตาของหลินต้งกวาดไปทั่วด้านหลังขององค์ชายเจ็ดร่างทั้งห้ามีรูปร่างคล้ายปีศาจที่มีแรงกดดันของไอปีศาจรุนแรงปล่อยออกมาขุมพลังของพวกเขาอาจไม่เท่ากับองค์ชายเจ็ดแต่อย่างน้อยก็แข็งแกร่งพอกับจอมยุทธที่ผ่านภัยพิบัติหลุนฮุยมาแล้ว ทั้งห้านั้นเป็นระดับเสนาบดีตัวจริงหนึ่งองค์ชายและห้าเสนาบดีการเผชิญหน้ากับการรวมตัวที่น่าสะพรึงนี้แม้การแสดงออกของคนอย่างหลินต้งก็ยังกลายเป็นเคร่งเครียดกองทัพสางโลกันส่งนักรบที่แข็งแกร่งมาองค์ชายเจ็ดยิ้มอย่างเย็นชาขณะที่จ้องมองหลินต้งการเยาะเย้ยเปิดเผยในสายตา ครั้งล่าสุดราชันอสินีมาช่วยชีวิตเจ้าไว้เจ้าคิดว่าใครจะสามารถช่วยเจ้าได้อีกในครั้งนี้เจ้าแห่งตราประทับโบราณแต่ละคนตอนนี้ไม่มีใครว่างมาช่วยเจ้าหรอกหลินต้งยิ้มขณะที่ตอบอย่างสบายๆข้าก็ทำเองไง เจ้าเนี่ยนะองค์ชายเจ็ดล้อเลียนหลินต้งพยักหน้าท่าทางจริงจังเป็นพิเศษขณะจ้องมององค์ชายเจ็ดและพูดช้าๆว่า คราวนี้ ข้าฆ่าแกแน่ องค์ชายเจ็ดเลียริมฝีปากใบหน้าฉายแววโหดร้ายและกระหายเลือดเขาถลึงตามองหลินต้งดวงตาดูน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง งั้นข้าก็ขอคืนคำพูดนี้ให้แกเหมือนกันหลินต้งหัวเราะเบาๆดวงตาสีดำจ้ององค์ชายเจ็ดคลื่นหยวนยิ่งใหญ่ค่อยๆแผ่ออกมาทำให้เกิดสายฟ้าและลมกระโชกเป็นภาพที่น่ากลัวมาก หุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าสามารถจัดการเสนาบดีคนหนึ่งได้หลินต้งสะบัดแขนเสื้อหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าก็ปรากฏขึ้นโดยขุมพลังที่มีของมันไม่ยากเกินไปที่จัดการกับเสนาบดี งั้นข้าก็สามารถจัดการกับหนึ่งในนั้นชิงทานกล่าวโดยอาศัยตราประทับเทวลิขิตรัตติกาและเคียวเทพรัตติกาเข้าสนับสนุนนางก็มีพลังพอที่จัดการกับระดับเสนาบดีตัวจริงแม้แต่ยังไม่เข้าสู่ระดับหลุนหุยก็ตาม ถ้าอย่างนั้นอีก3คนเป็นของข้าละกันอิงหวนหวนยิ้มบางพอนางเห็นหลินต้งกังวลก็รีบพูดว่าไม่ต้องกังวลไปพวกมันก็แค่ระดับเสนาบดีเองหลินต้งเม้มปากแต่เขาก็ทำได้เพียงพยักหน้ายี่มัวมาอยู่ตรงหน้าแล้วสิ่งที่เขาทำได้ก็คือหยุดองค์ชายเจ็ดให้เร็วที่สุดหากหนึ่งในห้าเสนาบดีหลุดรอดไปได้อาจเป็นไปได้ว่าการป้องกันด้านล่างจะถูกทำลายลงอย่างรวดเร็วเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นพวกยี่มัวก็จะพุ่งเข้ามายังเกาะรบกวนราชันหายนะยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นลุยกันเลยทันใดนั้นดวงตาของหลินต้งก็เยือกเย็นลงเขาเกือบตายด้วยน้ำมือขององค์ชายเจ็ดคราวนี้เขาจะขอคืนหนี้แค้นให้ลินต้งก้าวไปข้างหน้าขณะที่กำมือสายฟ้าสีเงินปะทุออกมาจากข้างในเสียงคำรามดังก่อตัวเป็นมังกรสายฟ้าพุ่งเข้าใส่องค์ชายเจ็ดอย่างดุร้าย เฮ้อ คนกระจอกองค์ชายเจ็ดระเบิดหัวเราะออกมาอย่างไม่แยแสเขาสะบัดนิ้วรัศมีปีศาจพร่านออกมาโอบล้อมมังกรสายฟ้าอย่างรวดเร็วรัดตึงจนทำให้มังกรสายฟ้าระเบิดออกมาในทันที ข้าจะกุดหัวแกวันนี้ละ ทันใดนั้น องค์ชายเจ็ดก็ทะยานออกมา เขากำมือใหญ่ มือปีศาจก็กดลงมาจากท้องฟ้า กระแทกอย่างโหดร้ายต่อหลินตงร่างของหลินต้งเหาะเหินขึ้นไปบนท้องฟ้า เขาส่งเสียงคำรามยาว แสงสีม่วงทองระเบิดออก ท้องฟ้าทั้งผืนถูกย้อมเป็นสีม่วงทอง หลังจากนั้นลวดลายมังกรสีม่วงทอง10,000 ตัวก็บินฉวัดเฉวียนอยู่รอบตัวเขา ปัง หลินต้งรวบนิ้วทั้งห้าเหวี่ยงหมัดไปข้างหน้า ราวกับมังกรหมื่นตัวควบไปบนท้องฟ้า เสียงคำรามของมังกรสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น แรงลมจากกำปั้นทะลวงมิติชนเข้ากับมือปีศาจบูมระลอกคลื่นที่น่าสะพรึงกลัวกว่าไปทั่วท้องฟ้าทำให้มิติเกิดการบิดเบี้ยวอย่างรุนแรง งั้นเราก็เริ่มกันเลย แววตาเย็นชาโดยดวงตาสีฟ้าของอิงหวนหวนเมื่อนางเห็นหลินต้งเข้าห้ำหันกับองค์ชายเจ็ดร่างของนางก็พุ่งไปข้างหน้าขณะที่ริ้วเดียวนั้นกลางออกคลื่นน้ำแข็งแพร่กระจายเปลี่ยนเป็นเรือนจำน้ำแข็งลึกลับขนาดใหญ่หมื่นจั้งล้อมรอบร่างเสนาบดีทั้งสามเอาไว้จากนั้นความหนาวเย็นที่น่าสะพรึงกลัวก็กระจายภายในเรือนจำนางปลดปล่อยการโจมตีที่น่าเกรงขามต่อศัตรูทั้งสามในทันทีชิงทานจู่โจมโดยการฟันเคียวเทพรัตติกาลในมือออกไปดักเสนาบดีคนหนึ่งเอาไว้เขาค่อนข้างระแวงความมืดมนที่น่ากลัวของเคียวเทพคู่เดียวทั้งสองปะทะกันอย่างตึงเครียดหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าเข้าต่อสู้ในลักษณะที่ทื่อสุดๆมันพุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่เกรงกลัวไม่ว่าการจู่โจมของเสนาบดีผู้นั้นจะดูร้ายเพียงใดมันก็พึ่งพาพลังการกลืนกินในร่างเพื่อต่อสู้การต่อสู้ที่ดุเดือดกระจายขึ้นบนท้องฟ้าเหนือเกาะหวูหุยรัศมีน่ากลัวยิงเข้าไปหาก้อนเมฆทุกคนสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนแม้อยู่ห่างออกไปเป็นพันหลีรินต้งและองค์ชายเจ็ดประจันหน้ากันในจุดสูงสุดบนท้องฟ้าท่าทางพวกเขาเต็มไปด้วยความหฤโหดพวกเขาตระหนักดีว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายเพียงใดที่ตรงนี้ก็เป็นสมรภูมิที่สำคัญที่สุดตราบใดที่สามารถจัดการอีกฝ่ายจนสิ้นซากก็เท่ากับว่าทำงานสำคัญที่พวกเขาได้รับมอบหมายสำเร็จแล้วนี่เป็นการต่อสู้ไม่คิดชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คลื่นหยวนยิ่งใหญ่ทรงพลังกวาดไปทั่วชั้นฟ้าราวกับมหาสมุทรไร้ขอบเขตรินต้องยืนอยู่บนอากาศพร้อมกับสายลมและสายฟ้าดวงตาสีดำสนิทคมชัดจนน่ากลัวขณะที่เขาจ้องมองไปที่องค์ชายเจ็ดที่เบื้องหน้าไอปีศาจแปลกประหลาดพุ่งพล่านไปทั่วร่างของอีกฝ่ายองค์ชายเจ็ดมีประสาทสัมผัสที่ดีเยี่ยมเขามองเห็นพลังในปัจจุบันของหลินต้งจากรัศมีที่พวยพุ่งแค่ปลายตาความประหลาดใจวาบเข้ามาในดวงตาอย่างรวดเร็วไอเหลือขอนี่บ่มเพาะขุมพลังได้รวดเร็วขนาดนี้ได้อย่างไรเพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่พวกเขาปะทะกันอีกฝ่ายกลับมีพัฒนาการจากระดับจ้วนหลุนเข้าสู่ระดับหลุนหุยแล้ว ข้าก็ว่าทำไมแกถึงกล้าที่จะสู้นั่นเพราะแกบรรลุระดับหลุนหุยแล้วนั่นเองความอัศจรรย์ใจฉายแววในดวงตาขององค์ชายเจ็ดก่อนที่เขาจะหัวเราะและเยาะเย้ยกล่าวขึ้นหลินต้งเปิดปากเป็นรอยยิ้มเมื่อได้ยินทว่ารอยยิ้มของเขาช่างดุร้ายเขาไม่ได้ตอบแต่กำมือช้าๆแสงสีม่วงทองรุ่งโรจน์ปะทุออกมาจากข้างในพร่านไปทั่วร่างทำให้ร่างขยายขนาดใหญ่ขึ้นโอ้โหเสียงคำรามมังกรสะท้อนไปทั่วพื้นที่รัวรายมังกรสีม่วงทอง10,000 ตัวฉวัดเฉวียงไปมารอบร่างหลินตงขณะที่บินรอบๆคลื่นพลังน่ากลัวก็ราวกับจะเขย่าแผ่นดินได้ หลังจากหลินต้งบรรลุระดับหลุนหุยแล้ว เขาก็ประสบความสำเร็จวิชามังกรมรกตเทวะอย่างเป็นรูปธรรม ขณะชิงจื้อปรากฏตัวยังต้องพยักหน้าชื่นชมในความเชี่ยวชาญของเขา ร่างของหลินต้งขยายขนาดอย่างช้าๆ ผิวของเขาเป็นสีม่วงทองมองเห็นเกล็ดสีม่วงทองพร่านออกมา ขณะนี้ร่างของเขากำลังใกล้เข้ากับความแข็งแกร่งของราชันหายนะแล้วหลินต้งยื่นมือออกและกำมือแน่น ลวดลายมังกรสีม่วงทอง10,000 ตัวก็บีบอัดกันอยู่ในมือ อึดใจต่อมาแสงสีม่วงทองก็เปล่งประกายเจิดจรัสกลายเป็นหอกมังกรสีม่วงทองที่มีขนาด10 กว่าจั้ง ตัวหอกปกคลุมไปด้วยเกล็ด มีปากมังกรขนาดใหญ่อยู่ที่ปลาย ปลายฟันนั้นคมกริบสะท้อนภาพออกมา แสงเย็นไหลบนหอก ความคมชัดก็เพียงพอที่จะฉีกมิติออกจากกัน รินต้งยืนอยู่กลางอากาศ มือข้างหนึ่งถือหอกมังกรสีม่วงทองเอาไว้ ขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงพลังไม่รู้จบที่กระจายอยู่ภายในร่าง จากนั้นเขาปล่อยเสียงคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้า ฟ้าร้องคำล้นต่อประสาน นี่เป็นครั้งแรกที่เขาใช้พลังออกมาเต็มพิกัดนับตั้งแต่บรรลุระดับหลุนหุย ด้วยกำลังภายในที่ล้นเหลือนี้ ก็ราวกับว่าเขาสามารถทำลายท้องฟ้าด้วยหมัดเดียวได้ ดวงตาสีม่วงทองของหลินต้งเต็มไปด้วยไอสังหาร เขาจ้องมององค์ชายเจ็ดอย่างพรุ้งพร่าน สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้ก็คือการต่อสู้ที่ถึงใจ องค์ชายเจ็ดแค่นเสียงอย่างเย็นชาเมื่อเห็นหลินต้งต้องการที่จะต่อสู้ มือลดลงอย่างช้าๆ ขณะที่ไอปีศาจพวยพุ่งออกจากฝ่ามือ แขนของเขายาวขึ้นกลายเป็นสีดำสนิทเหมือนโลหะ ยามนี้เล็บของเขายาวสามชือซึ่งดูเหมือนดาบแหลมคม สามารถได้ยินเสียงกรีดร้องแสดแก้วหู เหมือนเล็บลูบกันไปมา อยากสู้กับข้าผ่านภัยพิบัติหลุนหุยขั้นที่สองก่อนเถอะ ประกายหนาวเหน็บซ่านในดวงตาขององค์ชายเจ็ดร่างเขาเคลื่อนไหวปรากฏตัวขึ้นด้านหลังหลินต้งราวกับผีสาง เล็บแหลมคมฉีกผ่านอากาศด้วยความเร็วสูง เจาะทะลุผ่านอย่างโหดเหี้ยมไปที่หลินต้ง ความเร็วและความชั่วร้ายประมาณมิได้ ชึก เล็บแหลมคมที่พลุ้งพล่านด้วยไอปีศาจเฉาะผ่านร่างหลินต้งทว่าไม่มีเลือดไหลออกมา กลายเป็นว่าร่างนั้นค่อยๆจางหายไป ดวงตาองค์ชายเจ็ดหลีลงหลังจากการโจมตีที่พลาดไป ทันใดนั้นเขาก็หันขวับเล็บแหลมราวกับดาบกวาดออกไป คริงหอกมังกรสีม่วงทองมาพร้อมกับพละกำลังน่าเกรงขามปะทะกับเล็บแหลมคมระลอกพลังงานมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของมิติโดยรอบจนบิดเบี้ยว หอกมังกรถืออยู่ในมือ เกล็ดมังกรตั้งชันบนผิวของหลินต้งในความแวววาว ดวงตาเย็นชาจ้องมององค์ชายเจ็ดจากนั้นแขนเขาก็กระตุก แสงระเบิดออกจากหอกมังกรกลายเป็นเงาหอกนับไปถ้วนแทงเป็นชุดอย่างบ้าคลั่งไปที่ร่างขององค์ชายเจ็ดเงาหอกนี้มีพลังน่ากลัวพอจะฆ่าจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนให้ตายคาที่ได้ องค์ชายเจ็ดมองเงาหอกที่ดุร้ายและรุนแรงพุ่งมาจากทุกทิศทาง ไอปีศาจก็ระเบิดออก เผยเกาะจักรพรรดิปีศาจที่น่ากลัว เคร่งเคร่ง เงาหอกดุร้ายและรุนแรงฟาดอย่างโหดเหี้ยมบนเกาะจักรพรรดิปีศาจส่งผลให้องค์ชายเจ็ดบินไปด้านหลังเกิดรอยจางๆโผล่ขึ้นมาบนเกาะ เจ้าแข็งแกร่งขึ้นมากเลย องค์ชายเจ็ดขมวดคิ้วไม่เห็นรอยบนเกราะ การเผชิญหน้ากันครั้งสุดท้ายของหลินต้งสามารถสร้างความเสียหายให้กับเกราะจักรพรรดิปีศาจเมื่อใช้ไพ่ตายที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น แต่ตอนนี้เพียงการโจมตีครั้งเดียวของหลินต้งก็สามารถเจาะเกราะและส่งผลกระทบต่อร่างกายเขาได้ แม้ว่าอาการบาดเจ็บดังกล่าวไม่ถือว่าจะเป็นสำคัญอะไรสำหรับเขาเลย ว่าหลินต้งไม่มีอาการตอบกลับใดๆ แสงสีเงินกระพริบบนร่าง เขาปรากฏตัวขึ้นเหนือร่างองค์ชายเจ็ดหอกมังกรในมือเจาะทะลุศีรษะศัตรูอย่างไร้ปราณีคริง แขนสีดำสนิทที่หุ้มด้วยเกราะเอื้อมขึ้นมาข้างบน ราวกับโล่ป้องกันหอกมังกรไว้ได้ทว่าคลื่นพลังที่น่ากลัวปะทุขึ้นทำให้ร่างขององค์ชายเจ็ดทรุดลงเล็กน้อย ฮึ ไอหนาวเหน็บส่องผ่านดวงตาองค์ชายเจ็ดเล็บแหลมคมเหมือนดาบวาดวิถีโค้งเป็นมุมโค้งเป็นเปิดการเปิดช่องเฉือนหน้าอกของหลินต้งเต็มมุมเปรี้ยประกายไฟปะทุขึ้นเมื่อเล็บตัดข้ามเกล็ดมังกรทิ้งรอยแผลเอาไว้ที่หน้าอกของหลินต้งเลือดสดไหลพุ่งจากแผลนี้ความเจ็บปวดที่หน้าอกไม่ได้ทำให้ท่าทางของหลินต้งนั้นเปลี่ยนไปแต่ความกระหายเลือดกลับเปล่งประกายในดวงตาสีดำสนิทจากนั้นมือก็เลื่อนลงไปตามหอกลำแสงแสงประหลาดกระพริบวูบวาบบนแขนของเขาขณะที่อวัยวะตรงนั้นกลายเป็นของเหลวตราประทับโบราณลอยอยู่ในแขนของเหลวราวกับแรงลึกลับดวงตาองค์ชายเจ็ดวูบไหวเมื่อเห็นของเหลวแขนของเหลวของหลินต้งซึ่งเต็มไปด้วยพลังของตราประทับเทวลิขิตด้วยการกระตุกร่างก็เปลี่ยนเป็นควันดำพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วองค์ชายเจ็ดรู้ซึ้งถึงอำนาจของตราประทับเทวลิขิตที่น่าเกรงขามว่าเป็นอย่างไรเขาไม่โง่พอที่จะยอมให้หลินต้งโจมตีเขาได้สำเร็จ แกจะหลบได้จริงงั้นเหรอทว่ามุมปากของหลินต้งกลับยกขึ้นสร้างรอยยิ้มเย็นเมื่อเห็นองค์ชายเจ็ดพยายามจะถอยหนีทันใดนั้นแสงสีเงินก็ส่องประกายแขนทั้งสองของเขาแหวกเข้าไปในมิติหายไปอย่างแปลกประหลาดม่านตาขององค์ชายเจ็ดหดลงเมื่อเห็นแขนของหลินต้งนั้นหายไปทว่าก่อนที่เขาจะตอบสนองได้ทันเขาก็เห็นมิติด้านหน้าแยกออกจากกันอย่างลึกลับฝ่ามือเหลวสองข้างยื่นออกจากภายในด้วยความเร็วสูงกระแทกเข้ากับหน้าอกเขาอย่างแรงปัง เสียงต่ำรึกกระจายออกมาร่างขององค์ชายเจ็ดบินไปข้างหลังไอปีศาจในร่างวิ่งพล่านอย่างโกลาหลรายนิ้วมือจากฝ่ามือลึกลับสามารถเห็นได้บนเกราะจักรพรรดิปีศาจเหนือหน้าอกของเขา ตราประทับเทวลิขิตมิติเหรอองค์ชายเจ็ดร้องออกมาอย่างรวดเร็วสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปหลังจากได้รับการโจมตีที่แปลกประหลาด เฮ้ยินดีด้วยเจ้าทายถูกต้องแล้วแสงเย็นชาเปล่งประกายแวววาวในดวงตาของหลินต้งการโจมตีของเขาไร้ความปราณีอย่างที่สุดหัตถ์เทวลิขิตเหวี่ยงออกไปอย่างรุนแรงพุ่งทะลุผ่านมิติโดยตรงจากนั้นปรากฏรอบตัวองค์ชายเจ็ดอย่างลึกลับการโจมตีที่คาดเดาไม่ได้อย่างสมบูรณ์ทำให้ศัตรูไม่สามารถป้องกันได้แม้แต่องค์ชายเจ็ดยังไร้การป้องกันกับการโจมตีที่แปลกประหลาดเช่นนี้เขาสกัดกั้นการโจมตีที่พุ่งมาจากทุกทิศทางโดยอาศัยพลังปกป้องที่แข็งแกร่งของชุดเกราะจักรพรรดิปีศาจสมรภูมิด้านล่างเกาะ ก็เข้าสู่การต่อสู้ที่ดุเดือดทว่ายังมีจอมยุทธหลายคนให้ความสนใจกับการต่อสู้ด้านบน พวกเขาเข้าใจดีว่าทั้งสองคนจะเป็นตัวตัดสินผลการต่อสู้เป็นบทสุดท้าย พวกเขาทั้งหมดมีความสุขและตกตะลึงเมื่อเห็นหลินต้งสามารถบีบบังคับให้องค์ชายเต็กอะไรองค์ชายเจ็ดตกอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบได้ พวกเขาสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งขององค์ชายเจ็ดพลังของศัตรูแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่จอมยุทธขุมพลังหลุนฮุยธรรมดาจะต่อกรได้ ไม่คิดว่าหลินต้งจะมีความสามารถในการต่อสู้มากขนาดนี้ ใครจะคิดออกว่าชายหนุ่มซึ่งเป็นตัวแทนของตระกูลกู่เข้าประลองในตอนนั้น จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างเหลือเชื่อภายในเวลาไม่กี่ปี ปัง อีกครั้งที่หัตถ์เทวลิขิตทะลุช่องว่างมิติ ทุบลงมาอย่างไร้ปราณีบนร่างขององค์ชายเจ็ดพลังน่ากลัวบังคับให้อีกฝ่ายถอยหลังไปหลายสิบก้าวแม้แต่พื้นที่ใต้ฝ่าเท้ายังสั่นไหว องค์ชายเจ็ดกระทืบเท้าลงไปอย่างหนัก จึงสามารถทรงตัวได้ เขาดูรอยกำปั้นบนเกราะจักรพรรดิปีศาจความโกรธบนใบหน้าลดลงในขณะนี้ สมแล้วที่เป็นผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิต3ชิ้น องค์ชายเจ็ดเงยหน้าขึ้น และสูดลมหายใจลึกๆ ดวงตาปีศาจฉายความไม่แยแสทว่าหลินต้งสามารถตรวจจับอารมณ์คุกรุ่นอย่างรุนแรงภายใต้ความเฉยเมยนี้ เห็นได้ชัดว่าองค์ชายเจ็ดโกรธอย่างที่สุด หลังจากที่ถูกหลินต้งทำร้ายอย่างรุนแรงอยู่ฝ่ายเดียว ถึงข้าจะเกลียดแกจริงๆ แต่ตอนนี้ข้าไม่มีเวลาเล่นกับพวกกากอย่างแกหรอก ความโหดเหี้ยมเพิ่มขึ้นในสายตาขององค์ชายเจ็ดเมื่อเขาก้าวไปข้างหน้า ไอปีศาจก็กวาดออก สถานที่ทั้งหมดเริ่มสั่นสะเทือน องค์ชายเจ็ดจ้องมองที่หลินต้งขณะที่มือทั้งสองวาดตราประทับที่แปลกประหลาดมากมาย ไม่นานเลือดก็พ่นออกจากปากของเขาคำหนึ่ง เลือดกระเซ็นออกมากลายเป็นตราประทับหัวกะโหลกสีดำกะโหลกส่องระลอกคลื่นชั่วร้ายทำให้ผู้คนนั้นตัวสั่นเทา ความชั่วร้ายนี้มากกว่าตัวองค์ชายเจ็ดเองเสียด้วยซ้ำ โฮกพวกยี่หมัวที่อยู่เบื้องล่างจำนวนนับไม่ถ้วนทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเมื่อละลอกคลื่นที่ชั่วร้ายโผล่ออกมา เสียงคำรามอัดแน่นด้วยความกระตือรือร้น เกือบจะบ้าคลั่ง ยี่หมัวบางคนคุกเข่าลงคำนับตราประทับหัวกะโหลก มีความเปลี่ยนแปลงในสายตาของหลินต้งเมื่อได้เห็น องค์ชายเจ็ดยิ้มเหี้ยมให้หลินต้งและกล่าวว่า เดิมข้าวางแผนจะใช้สิ่งนี้จัดการกับราชันหายนะทว่าในเมื่อแกร้นหาที่ตายข้าก็จะจัดการให้แกก่อนเลย องค์ชายเจ็ดวาดกระบวนท่าในมือ จากนั้นก็จับตราประทับกระโหลกเอาไว้ เขาคุกเข่าลงอย่างช้าๆคลื่นไอปีศาจที่มีความหนืดข้นออกจากภายในร่าง ในที่สุดก็กลายเป็นร่างพร่ามัวขนาดพันจั้งเหนือหัวเขา คลื่นหยวนโดยรอบเริ่มหนีห่างเมื่อร่างทะมึนปรากฏขึ้น ความหนืดไอปีศาจแพร่กระจาย เสียงแหบห้าวเปล่งออกมาจากปากขององค์ชายเจ็ดอย่างช้าๆ อัญเชิญ องค์ฮ่องเต้ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 3 เรียบร้อย แล้วนะครับโอ้โหมา
Always work towards a prime, surround yourself with open minds.
ถึงอัญเชิญองค์ ฮ่องเต้เลยเหรอ
People can change your life.
โอ้โห
A few friends with intent can help you feel alive.
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ ติดตามรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด
Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life.
Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ครับ
They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown.
They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.